เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับกิจกรรม TOT Caravan Big Surprise สองพันสิบห้า บุกโซนเพลินจิต อโศก สยามสแควร์ และสยามสแควร์วัน เพื่อแนะนำโปรโมชั่นเน็ตแรงๆ จากบริการ TOT Fiber to You TOT High Speed และ TOT สามจี ที่จะทำให้คุณไม่พลาดทุกเรื่องออนไลน์ และแนะนำช่องทางการเข้าถึงบริการของ TOT ด้วย TOT Easy Life Application
บริการ ที โอ ที Easy Life นะครับเป็นช่องทางในการที่ลูกค้าหรือว่าผู้สนใจใช้บริการของ ที โอ ที นะครับสามารถติดต่อสอบถามข้อมูลต่างๆนะครับซึ่งสามารถดาวน์โหลดโปรแกรมนะครับ ที โอ ที Easy Life เพียงแค่ search คำว่า ที โอ ที Easy Life ในส่วนของบริการ ที โอ ที สามจี นะครับ ที โอ ที นะครับนับว่าเป็นโครงข่ายที่มีความเร็วสูงที่สุดเลยนะครับงั้นท่านจะมีความมั่นใจในแง่ของโครงข่าย ที โอ ที สามจี นะครับเนื่องจากเป็นเทคโนโลยีที่รวดเร็วทันสมัยตอบสนองการใช้งานของผู้ใช้มือถือทุกท่านเลยครับ
Moving forward to digital good life.
ที โอ ที การสื่อสารเพื่อคุณภาพชีวิตและสังคม